ครับผมพ่อกับผมกับ By.เซลล์ปุ้ยนะครับ วันนี้จะพาไปส่งรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมา สาขาใหญ่นะครับ สาขาศรีสะเกษนะครับ จะมาขึ้นรถหกล้อนะครับ ไปกับพี่หมูนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ในหกล้อนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ ครับตอนนี้ผมก็มาฮอดสาขาศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับรถ พร้อมที่จะส่งลูกค้าอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นหกล้อคันนี้นะครับ ไปกับพี่หมูนะครับ ตัวนี้จะเป็น YM357A ครับผมลูกค้าเรียกหน้ากากน้ำนะครับ ลูกค้าซื้อหน้ากากเพิ่มนะครับคันนี้ มีอุปกรณ์3อย่างนะครับ เดี๋ยวจะหน่อยจะพาเดินทางไปหาลูกค้านะครับผม ตอนนี้กำลังจะมาบ้านลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่บ้าน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
ท่าโพนะครับอำเภอพนมไพร
งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปน
ลูกค้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวลดลงก่อนนะครับ ลูกค้าไม่รู้เกี่ยว70นะครับบ้านลูกค้าครับผม
ตัวนี้เป็นรถแห่รถแห่ติดคนไว้อยู่นี่
คุณพ่อหันหนาวนะครับผมนี่คุณพ่อนะครับผมเจ้าของรถนะครับที่ซื้อนำผมนะครับออนไลน์นะครับตัวนี้ ตอนนี้พี่หมูกำลังจะลดลงให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่บ้าน ท่าโพนะครับ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ57แรกครับ ตอนนี้พี่หมูกำลังอธิบายการใส่รถนะครับ
อันนี้กับเครื่องของเขา คูโบต้าเครื่องขึ้นลงอันนี้ยกขึ้นยกลง เราเวลาเราไปทำงานก็กด
57แรงครับตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาหน้ากากเพิ่มนะครับ
แต่ว่าเกียร์สี่เกียร์เนี่ยมันไล่ได้ เหมือนรถยนต์เลยเกียร์ เหมือนรถยนต์เกียร์คาดครับ เราเล่าเนี่ยแต่ว่าขั้นนั้นมันออกรุ่นแรกมัน
มันจะต่างรุ่นเก่า รุ่นเก่าจะเข้าเกียร์ต้องหยุดรถ
หยุดรถ
ครับถ้าบนรถมันขาดขาดมันแหละ
เนี่ย
ตัวนี้มันสามารถปรับได้เลยครับหนึ่งสองสามสี่ไปเลย
ไปเลย
หรือว่าจะเข้าทีเดียวเลยก็ได้ มันก็เหมือนกันแหละระบบรถไถมันเหมือนกันแหละแต่ว่า คือไอ้ตำแหน่งเกียร์มันอาจจะใหญ่มงอย่างตำแหน่งนั้นอยู่นะแต่ว่า ให้มันอยู่ลักษณะนี้ให้ไม่อยู่กับ กดลง แต่ว่าเราต้องเข้าเกียร์ข้างหลังไว้ เกียร์มันจะอยู่ข้างหลัง เกียร์นี่เขาสามารถเข้าไว้ได้เลย เกียร์สอง เกียร์ว่างเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งลงมาข้างหลัง
อืม
เกียร์ตัวนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่าง เกียร์สองเกียร์สองลงมาเลย เกียร์ตัวนี้คาไว้เลย
ตัวนี้ลูกค้าเอาฟานหกเลยครับ
มันเป็นอย่างเพราะมัน safety ด้วยไฟฟ้ามันคุมด้วยไฟฟ้ามันคุมด้วยคุมตัวนั้นแหละ
เสียงอาจจะเปลี่ยนนะครับเด้อเสียงแหบนะครับวันนี้
งานรถจะสตาร์ท
เสียงผมเสียไปนะครับวันนี้เสียงแหบนิดนึงครับ
กดลงให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันว่าง
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแล้วครับผมฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ